สวัสดีค่ะ Horo With Sis ดวงรายสัปดาห์มาแล้วนะจ๊ะ รอบนี้คลิปนี้ก็เป็นของคนที่เกิดวันอังคารนะจ๊ะ จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มกราคมจ้า งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ว่าดวงสัปดาห์นี้ของคนเกิดวันอังคารเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน อุ๊ย จะเลือกให้ซะแล้วเหรอจ๊ะนี่ โอเคค่ะ สับไพ่ก่อนนะ อธิษฐานตอนสับไพ่ได้นะคะ โอเค เรียบร้อย ตัดไพ่ก่อน ดูกันเหมือนเดิมห้าเรื่อง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ แต่เชื่อเธอส่วนใหญ่เวลาดูนะ จะ จะ บาง แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนจดจ่อเรื่องงาน บางคนจดจ่อเรื่องเงิน บางคนจดจ่อเรื่องความรัก บางคนจดจ่อโชคลาภ เป๊ะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนเนาะ อ่ะ แต่ไงเราก็ดูกันให้ครบทุกเรื่องอยู่แล้วแหละ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องงานกันก่อนนะจ๊ะ งานเลย งานมาเลย งานเป็นอย่างไรคะ โอ้ โอ้ บอกเลยการงานคนเกิดวันอังคารน่ะ เปิดมาดีดี เปิดมาแบบเลิศมากเลยอ่ะ ช่วงต้นสัปดาห์คือแบบงานปัง สุดยอด ต้นสัปดาห์ทำอะไรสำเร็จง่ายๆ บอกเลยนะ ถ้าหากใครอยากจะคุยไปคุยงานกับลูกค้ามีดีลอะไรสำคัญสำคัญน่ะ ทำให้เสร็จตั้งแต่ต้นสัปดาห์ช่วงวันจันทร์วันอังคารดีกว่านะ เอ่อ เพราะถ้าหากเริ่มเข้าวันพุธเป็นต้นไปจนถึงวันอาทิตย์เลยอ่ะ จนถึงปลายสัปดาห์งานดวงเริ่มงานเรื่องงานนี่แผ่ว แผ่วลง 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 สัปดาห์นี้ดวงรายสัปดาห์แค่สัปดาห์นี้นะจ๊ะ ดีที่สุดแค่ช่วงต้นสัปดาห์เท่านั้นที่ทำอะไรก็สำเร็จเสร็จสิ้นได้ง่ายๆนะในเรื่องงานนะจ๊ะ แต่ช่วงกลางสัปดาห์เริ่มอึมครึม ยกเว้นใครที่ทำงานที่ช่วงเวลาไม่เหมือนคนอื่นเขา อย่างเช่น อาจจะทำงานกะดึก ทำงานในช่วงกลางคืน ทำงานในช่วงที่แบบว่าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว หรือว่าทำงานที่ออกพูดตรงๆแอบ แอบมีความแบบ ไม่บอกใครงานที่ออก ออกแนวแบบซ่อนเร้นเป็นความลับ คนไม่ค่อยรู้ว่าเออทำงานนู่นนี่ งานอะไรที่เป็นเบื้องหลังหรือต้องมีการปกปิดความลับ อะไรพวกเนี้ยจะทำได้ดี บางคนถ้าหากทำงานพวก เขาเรียกอะไร บางคนทำงานช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อาจจะ อาจจะโอเคหน่อยช่วงกลางสัปดาห์นะ แต่ว่าถ้าหากเป็นงานสายอาชีพอื่นๆที่จะต้องทำงานตามปกติ ไปตอนกลางวัน เย็นกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย อืม ช่วงนี้อาจจะอึนๆมึนๆ มันจะคลุมเครือมืดๆหน่อยอะ เหมือนงานไม่ค่อยสดใสเรื่องงานนะ ช่วงกลางสัปดาห์ ช่วงปลายสัปดาห์เป็นอะไรที่คือต้องกังวลมากๆพอสมควร แอบกังวล ถ้าหากคนไหนที่ทำงานมีความเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงอยู่ตลอดเวลาหรือเปลี่ยนที่ทำงานบ่อยๆ ไม่ได้ทำงานอยู่กับที่ จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากใครที่ปกติทำงานประจำ ทำงานอยู่กับที่ที่เดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ช่วงปลายสัปดาห์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นที่ค่อนข้างใหญ่ๆ ชนิดที่ว่าพลิกวิถีการทำงานของคุณไปเลย บางคนอาจจะเปลี่ยนตำแหน่ง หรือมีการโยกย้ายแผนก หรือว่ามีการเปลี่ยนสายงานปุบปับบางคนลาออกจากงานเลยก็มีเป็นไปได้ แต่บอกเลยถ้าหากใครที่คิดอยากจะลาออกตอนนี้นะ ช่วงปลายสัปดาห์คือ แอบเปิดเพิ่ม ได้ ไป ไปเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยได้ ตอนแรกไม่มั่นใจไงว่าเออมันแบบ The Death ขึ้น ก็คือทุกมันจะต้องมีอะไรสิ้นสุด ต้องมีอะไรจบลงอะเรื่องงานของคุณต้องมีอะไรจบลงสักอย่าง บางคนอาจจะปิดโปรเจกต์หรือจบโปรเจกต์ที่มันยืดเยื้อยาวนานได้ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี The Death ไม่ได้หมายถึงแย่อย่างเดียวนะ ในกรณีที่ดีก็มีจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งหนึ่ง สิ่งเก่าจบไปสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาแทนอะไรแบบเนี้ย เป็นวัฏจักร อ่า ก็บอกเลยถ้าหากใครคิดอยากจะลาออกจากงาน หรือใครที่กำลังจะสิ้นสุดโปรเจกต์บางอย่าง ไม่ต้องกลัวแล้ว ตอนแรกเห็น เห็นและแอบกังวล พอเปิด เปิดเพิ่มมา โอเค ไม่ต้องกลัวแล้ว สิ่งที่เริ่มใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยในเรื่องงานเป็นสิ่งที่ดีกว่า โอกาสใหม่เข้ามาดีกว่า เพราะฉะนั้นโอเคเลย ไม่มีปัญหานะจ๊ะ ที่ต้องระวังสรุปคือแค่ช่วงกลางสัปดาห์นิดหน่อยเท่านั้นเองที่งานอาจจะอึมครึม พอสมควร แต่หลังจากนั้นคือโอเค ในเรื่องงานนะ ต่อไปเราไปดูเรื่องการเงินดีกว่า บางคนอาจจะต้องย้ายทำเลขายของไปเลยหรือเปล่า ถ้าหากเป็นพ่อค้าแม่ขายนะ เมื่อกี้ที่ขึ้นมา อันนี้การเงินแล้วนะจ๊ะ การเงินโอ้ การเงินเหนื่อย บอกเลยว่าการเงินน่ะ เหนื่อย ตึงๆ รัดตัวไปหมดเลย ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ต้นสัปดาห์ยังพอได้ พอถูไถ เออ อาจจะบางคนอาจจะยังพอหยิบยืมอะไรใครได้ ยังมีแบบว่าผู้ใหญ่ให้การ ให้การช่วยเหลือ แต่ว่าไม่เยอะ แค่ แค่พอประทัง แค่พอ แค่พอไปได้ แต่ไม่ถึงกับดี ก็ยังอึดอัด ก็ยังติดขัดหลายๆอย่างอยู่ แล้วอีกอย่างคือพอเข้ากลางสัปดาห์คือ ก็ พูดเลยว่าก็ สุริยุปราคาขึ้น โดนบดบัง การเงินโดนบดบังไปแล้ว ช่วงกลางสัปดาห์เป็นอะไรที่ตึงที่สุด ยากที่สุด มืดมิด หาทางไม่ค่อยเจอ มัน คือไม่ใช่ไม่มีเงินนะ แต่เหมือนกับ มันยังมาไม่พอหมุนหรือได้ไม่ครบ หรือบางคนเนี่ย มีเหตุให้ต้องสละเงิน สละทรัพย์อะไรออกไป เพราะอะไรไม่ทราบ มีเหตุให้ต้องเสียเงิน แล้วบางคน บอกเลยถ้าหากใครทำงานที่มีการเดินทาง ไม่ได้อยู่กับที่จะดีกว่า เพราะไพ่ขึ้นแต่ว่าถ้าอยู่ที่เดิมจะไม่มีทางได้เงินเลย ต้อง ต้องเปลี่ยนที่ ต้องเดินทาง ต้องไปสู่ที่ใหม่ หาแหล่งน้ำใหม่ เหมือนกับบ่อเดิมมันน้ำตื้นเขินแล้ว ต้องหาแหล่งน้ำใหม่แล้วล่ะ เออ เพื่อที่จะได้ไปต่อได้ ไพ่ขึ้นว่าถ้าเดินทางแล้วจะได้เงิน เออ งั้นลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เดินทางหรือดูอะไรใหม่ๆดูนะ เออ มันน่าจะได้พบกับโอกาสอะไรดีๆมากขึ้น แล้วมีหนทางทำมาหากินได้เงินได้ทองเพิ่มมากกว่าตอนนี้ มากกว่าที่เก่า มากกว่างานเก่า มากกว่าอะไรเก่าๆเดิมๆนะ เท่าที่ดูหน้าไพ่ เพราะว่า เป็นอัศวินถือไม้เท้ามาเลย คือต้องไปตายเอาดาบหน้าเราพูดตรงๆง่ายๆ คือต้องไปฟันฝ่าหาเอาจากที่อื่นและที่ใหม่และ เออ เรื่องเงินทองถึงจะดีอยู่ที่เดิมไม่ได้ บางคนอาจจะมีการจำใจละทิ้งอะไรบางอย่างเพื่อไปหาอะไรที่ดีกว่าเดิมในเรื่องเงินนะ อันต่อไปเรื่องความรักนะคะ ความรักมาเลย ไขว่คว้าดวงตะวัน <laughs> ว่า อ่ะแต่ความรักสวยนะ ความรักคนเกิดวันอังคารดีกว่าเรื่องการงานการเงิน <laughs> บอกเลยนะ อืม ถ้าหากเกิดคุณเป็นคนโสดแล้วคุณพอใจกับความโสดของตัวเองที่ยังได้สนุกสนานเที่ยวเล่นของคุณไปเรื่อยๆอยู่ เออ ก็ไม่มีปัญหาได้ คือไพ่ก็ขึ้นว่าคุณก็แฮปปี้กับชีวิตของคุณกับความโสดของคุณ อยู่สวยๆอยู่หล่อๆไปไม่ได้เดือดร้อนอะไร สัปดาห์นี้ก็ไปเรื่อยๆอยู่ เรื่อยๆในเกณฑ์ที่ดีนะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนเรื่อยๆนี่คือในเกณฑ์ที่ดี แฮปปี้มีความสุข แต่ถ้าหากเกิดคนมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้ว หรือบางคนโสดแต่ว่ามีคนคุยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเหมือนกัน ช่วงนี้คุณจะรู้สึกถึงความแบบ ตัวเองดูดีอ่ะ ตัวเองมีออร่า ตัวเองก็สวยนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนมาให้ความสนใจพอสมควรนี้สำหรับคนโสดมีคนคุยนะ เออ แล้วสุดท้ายไม่แน่ ต่อไประยะยาวอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีกว่านี้ แต่ใดๆเนี่ย คุณมีความสุข บางคนโสดแต่กำลังจะไม่โสดด้วยนะ จีบจะติดแล้วจ้ะ บางคนแบบกำลังใกล้ใกล้จะจีบติดแล้ว บางคนก็โอเคจีบติดแล้ว ต้น ต้นสัปดาห์ ต้นสัปดาห์แบบยังเป็นเพื่อนกันอยู่ปลายสัปดาห์เป็นแฟนแล้วจ้า อะไรอย่างเงี้ย ไวมาก เออ อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะ ช่วงปลายสัปดาห์เป็นช่วงที่เหมือนคุณจะได้ชัยชนะอะไรบางอย่างในเรื่องความรักอะ เออ เพราะว่าแบบพร้อม พร้อมมาก อะไรพร้อมก็ไม่รู้ พร้อม พร้อมที่จะได้เป็นแฟนกัน พร้อมจะได้มีความรักอะไรอย่างเงี้ยหรอ เออ แต่ถ้าหากคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วก็ดีนะ ช่วง ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย คุณยังสนุกสนานร่าเริงไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ ยังไม่ต้องมีอะไรให้ต้องกังวลมาก กลางสัปดาห์ก็ด้วย แบบอยู่เฉยๆก็คนรักก็ดูแลเอาใจใส่อะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ ไพ่ความรักคือดี ช่วงปลายสัปดาห์ก็ยังดีอยู่ เรียกว่าความรักดีในทุกสถานะเลยอะ พูดตรงๆสัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคารนะ เรื่องความรักค่อนข้างดีเลย เออ โอเค เรียบร้อย พอดีแล้วก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว เราไปต่อที่เรื่องสุขภาพดีกว่า สุขภาพนั้นเป็นเช่นไร <laughs> คนเกิดวันอังคาร สุโอ แข็งแรงนะ ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควร อ่า แต่ไพ่แอบให้ระวังเรื่องยกของหนัก อืม กับอะไรที่ต้องนั่งคุดคู้ยกของหนักแบกหาม ระวังแขนระวังหลัง ระวังการเวลายกของหนักเท่านั้นเอง ระวัง ระวังมากๆ ช่วงปลายสัปดาห์นะจ๊ะ ช่วงต้นสัปดาห์ไม่เท่าไหร่ กลางสัปดาห์ก็โอเคค่อนข้างดีอยู่ แต่ที่ต้องระวังช่วงต้นสัปดาห์มีนิดเดียวคืออาจ ถ้าหากคุณเป็นคนที่อายุเยอะแล้วก็ต้องระวังตามปกติ แต่ถ้าหากคุณยังอายุน้อยอยู่ เอ่อ สุขภาพยังดีอยู่ให้ระวังญาติผู้ใหญ่เฉยๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคทั่วไปของความเสื่อมไปของร่างกายสังขารตามปกติ เคล็ดขัดยอกปวดเมื่อย ตึงปวดขาปวดเข่านั่งนานอะไรเงี้ย จะ จะปวดตัวปวดเนื้อปวดตัว เออ กระดูกกระดูกไม่ค่อยดีละ อะไรอย่างแคลเซียมไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยมี เออ ให้ ให้ระวังนิดนึง แต่ว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปไม่มีอะไรร้ายแรงเท่าไหร่ ถ้าสามารถเสริมให้ได้ก็เสริมนะคะ เรื่อง เรื่องสุขภาพ ถ้าทั้งตัวคุณเองด้วย ทั้งญาติผู้ใหญ่ด้วยนั่นแหละ อ่ะ กินพวกแคลเซียมแมกนีเซียม ทานวิตามินเสริมนิดนึง ช่วยเรื่องกระดูกหน่อย ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อด้วย อ่ะ อ่ะ อันนี้โอเคผ่านเนาะ ช่วงกลางสัปดาห์ไม่มีปัญหาอะไรดีอยู่ แต่ช่วงปลายสัปดาห์คุณต้องระวังเรื่องยกของหนัก ถ้าหากใครมีปัญหาเรื่องแขนหรือว่าเรื่องกระดูกสันหลัง เรื่องขึ้นที่เส้นด้านหลังอ่ะ ให้ ให้ระวังเรื่องยกของหนักดีๆนะ เซฟตัวเองหน่อย ไม่งั้นอาการบางคนมีอาการอยู่แล้ว แล้วอาการมันจะหนักขึ้น หรือบางคนหายแล้วมันจะกลับมา ไอ้พวกกระดูกเคลื่อน หมอนรองกระดูก ยกของหนักแล้วมันแบบผิดท่าอะไรเงี้ย แล้วมันกึกขึ้นมาแล้วมัน โอ๊ย มันลงไปกองได้เลยนะ <laughs> ให้ ให้ระวังนะ ให้ระวังเรื่องปวดหลังกับยกของหนัก ถ้าหากระวังไว้ดีๆก็โอเคผ่านไม่มีปัญหาอะไรนะจ๊ะ มีเรื่องสุขภาพคนเกิดวันอังคารนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องโชคลาภกันดีกว่า โชคลาภคนเกิดวันอังคารมีหรือเปล่าหรือเป็นอย่างไรบ้าง อุ้ย <laughs> บอกเลยว่าโชคลาภคนเกิดวันอังคารส่วนใหญ่มาจากเรื่องเงินเรื่องงาน ต้องมาเป็นเงิน เพราะไฟไพ่เหรียญขึ้นเยอะ จะต้องเป็นตัวเงิน บางคนได้โชคลาภจากอย่างอื่น ของกงของกิน ทริปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เรื่องอื่นๆ แต่อันนี้คือมาเป็นเงินเลย เน้นที่ตัวเงินได้มาเป็นโชคไปแล้ว แต่ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยจะได้มาเพราะว่าตัวเองทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ได้โบนัส ได้เงินพิเศษ ได้อะไรพิเศษเพิ่มเติมจากเรื่องงานที่ทำ จากฝีไม้ลายมือตัวเองโดยชัดๆ ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยผู้ใหญ่เมตตาให้มา หรือมีคนเมตตาเอ็นดูให้มา หรือชอบ ชอบฝีมือชอบงานชอบอะไรชื่นชม ชื่นชอบปลื้มในตัวคุณอะให้มา จะได้มาอย่างนี้ แต่ช่วงปลายสัปดาห์ระวังเสียทรัพย์ ถ้าได้โชคมาจะเป็นโชคที่มีความร้อนน่ะ แต่บอกเลยว่าน่าจะไม่ ไม่ใช่โชคแล้วล่ะ <laughs> ไม่ใช่โชคแล้ว ถ้าหาก The Tower ไฟไหม้ขนาดนี้นะ ให้ระวังเรื่องฟืนไฟด้วยอีกอย่างหนึ่งกับไฟฟ้าลัดวงจรนะจ๊ะ จะออกไปไหนปิดฟืนปิดไฟเช็คให้ดี กับระวังพวกหม้อปงหม้อแปลงมันระเบิด มันมันเปรี้ยเปรี้ยอะไรขึ้นมา ถ้าหากบ้านใครอยู่ใกล้ๆพวกนี้นะ หม้อปงหม้อแปลงไฟฟ้าหรือใกล้อะไรที่มันมีความเสี่ยงต่อการเกิดระเบิดหรือเกิดเปลวไฟหรือเกิดเหตุไฟไหม้ ระวังให้ดี ระวังป้องกันดีๆมาก กลัวว่าจะเสียทรัพย์สินเพราะอะไรอย่างนี้มากกว่านะจ๊ะ หรือถ้าหากบางคนไม่ได้ออกในเรื่องอย่างนี้ก็ให้ระวังเรื่องทรัพย์ เรื่องทรัพย์โดนทำลาย เออ ในช่วงปลายสัปดาห์ มีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ มีเหตุให้ต้องจ่าย เออ ไอ้ที่ได้ได้มาในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะต้องมาจ่ายอะไรไอ้เรื่องอะไรสักอย่างไอ้ตรงเนี้ยแทน บางคนเรื่องบ้าน ไม่รู้เกิดเหตุอะไร ผุพังซ่อมแซมถล่มเหตุอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับบ้าน ต้อง ต้องมีการเสียเงินเสียทองปรับปรุงซ่อมแซมนะ อะไรแบบนี้ขึ้นมา แต่ว่าไม่ทำก็ไม่ได้ จำเป็นต้องทำ เสียไม่ได้ แต่ทำแล้วดี เออ เอาเป็นว่าบางทีเกิดเหตุอะไรที่ไม่ดีขึ้นมา มันจะนำพาถึงซึ่งสิ่งดีๆมาภายหลัง งั้นไม่ต้องกังวลนะ พอเปิดไพ่มาแล้วดู อ้าว บาง บางอันถ้ามันพังแล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ได้ของดีกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ย เสียเงินหน่อยจะได้อะไรดีขึ้นกว่าเดิม อ่ะ ก็เสียไปเถอะ ไม่เป็นไรเรื่องโชคลาภเนาะ เดี๋ยวก็ได้มาอีก บางคน ยิ่งถ้าหากใครที่ชอบทำบุญสร้างทานบารมีมาบ่อยๆ โชคลาภมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ทำอะไรก็ได้แบบนั้นแหละเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยของคนเกิดวันอังคารนะ อ่า เรียบร้อยแล้วจ้า ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้เลยนะ หรืออยากจะติชมแนะนำอะไร หรืออยากให้เปิดไพ่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่มเนี่ย บอกได้เลย คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าจ้า สวัสดีค่ะ